อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงดังมาก นี่ครับเวลาเดินไปนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนตอนที่เราดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะ โอ้ย ด้านในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ นะ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองทำกันเลยเดี๋ยวทุบอันนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ ขั้นแรกเราต้องเอานี้นะครับเป็นหญ้านะ เป็นดินเหยียบหญ้าผสมกันแล้วก็เอาแป้นเหยียบมา อย่างที่สำคัญมากๆคือ command block นะครับ โอเคเสกมาเลย ไม่ได้เสกมานานมาดูดิว่าจะจำได้ไหม โอเค อย่างนี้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  ทุบจ้า ว่าพูบจี๊บ จูจ้าโป๊ะเป๊ะปุ๊บโอเคได้ command block มาเรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกให้เราวางลงไปเลยนะ ใต้ประตูอย่างนี้นะใต้ประตูอย่างนี้เลย ขุดหลุมลงไปสองหลุมนะหนึ่งสองนี้ แล้วก็ใส่ ถ้าใครอยากตกสูงๆก็ อย่าแป๊บนึงให้เราพิมพ์กันว่า ทับ ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เออไม่เป็นไร เพน อืมปึ๊บ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็ เอาตัวอักษรลูกน้ำมานะ โอเคถ้าใครอยากได้สูงอะไรมากเท่าไหร่อย่างเช่น อันนี้ผมยังไม่ลองนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันสูงแค่ไหน แล้วก็เป็นวรรคเติมลูกน้ำ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันสูงเท่าไหน แต่ผมขอลองก่อน โอ้โคตรสูง เฮ้ย สูงมาก เห็นแล้วว่าโคตรสูง เฮ้ย เดี๋ยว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  ยังมองไม่เห็นเลย สูงมากมาก เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย มันเลยจะลงถึงพื้นครับ รอดูกัน โอ้ยสูงเกิน ไม่โคตรสูงสูงมาก เมื่อไหร่จะลงถึงพื้นวะผมว่าเนี่ย เฮ้ยถึงยังวะเนี่ย โอ้ย อันนี้ผมหมุนจริงแล้วนะเนี่ย เออ เดี๋ยวมันจะสูงไปไหน เอ้ยผ่านไปสิบกว่านาทีแล้ว ฮัลโหล เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ นะ ผมว่าเราต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ โอเคใส่แล้วแล้วเราต้องการพุ เดี๋ยวนะ เราดิ่งเราดิ่งเราดิ่งครับอันนี้คือผมดิ่งเลยนะ ผมดิ่งเลยนะ ผมดิ่งแล้วนะ อันนี้คือการเร็วที่สุดของผมนะที่ผมจะทำได้ เอ้ยผมดิ่งแล้วนะเว้ย นะครับผมดิ่งแล้วเนี่ย เนี่ยผมดิ่งแล้ว ทำไมมันไม่ไปเลย ไปสิมันไม่ลงอ่ะครับ สูงเกินขอตัดคลิปตอนลงนะครับลงได้แล้วนะ โอ้ my god แม่งโคตรเร็วเลยเอ้ยไม่ใช่แม่งโคตรสูงเลย โอ้ยสูงมากเลยครับเนี่ย ผมไม่เคยเห็นอะไรที่สูงขนาดนี้มาก่อน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ไหนไหนวางหน่อยวางหน่อยมันวางไม่ได้อีกอะ ว้าวว้าวมันสูงมาก ดิ่งพื้นพระสุดจ้า ดิ่งพื้น ประตูจ้า อ้าวสวยเลย สามสองหนึ่ง ไป เออ โอ้ ไม่นะแป๊บนึงนะ นี่ไง ลงถึงพื้นแล้ว ผมใช้สูตรนะ โอ้มันโคตรสูง สูงโคตรโคตรครับ อย่าอย่าอย่านะ อย่า ไม่เอาแล้ว อย่ากดนะ อย่ากดนะ เนี่ยครับ อู้เฮ้ย ผมใช้เลขนี้เลยเหรอ เนี่ยแค่หนึ่งร้อยก็พอแล้วนะครับเนี่ย แค่หนึ่งร้อยเองก็พอแล้ว นะครับ แค่หนึ่งร้อยเองก็พอแล้ว เนี่ยแค่หนึ่งร้อยเองก็พอแล้ว จะไปลงพันหมื่นแสนล้าน โอเค ต่อ แล้วเราก็ต้องเอา ลูกน้ำ เว้นวรรคลูกน้ำ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เว้นวรรค ปุ๊บ ผมจะเอาสูงแค่นี้นะ เพราะมันจะสูงเกินไปนะ เนี่ย ไม่งั้นมันจะสูงเกินไป ออกไปดิ โอเค ก็แค่นี้แหละครับ ก็ มันก็จะเป็น ว้า เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วเราคอมมานด์เก็บเลยนะ เดี๋ยวค่อยเสกมา นี่ดูนะ นิ้วผมเร็วแค่ไหน เอาใหม่ เมื่อกี้กดเลขผิด อืม เยี่ยมไปเลย ขาดตรงไหนวะ นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วต้องขาดตรงไหน เอาไง ปรับช้าก่อน โอเค เลือดแล้ว ดูนะน้อง เอ้ยบ้านนี้ อุ๊บ ว้าว แล้วก็ เงี้ย แค่นี้ก็บ๊ายบายครับ